ไปใส่ ไปน้ำพี่นะโมติ รถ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 
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
นะกาแฟมา มาลูกมา
น้ำยังไหลดีเด้
นี่ละเจ้นี่ละตัวนี้ละตัวน้ำอ่อนบ่เป็นหยังนี่เป็นตัวนี้ เป็นตัวน้ำอันอีหยังก็เป็ก เป็นตัวน้ำเป็กขี้
บ่อันมาก็ขี้ก็อัน
เฮ้ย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 แมนแมนผู้บ่าวเป็กโอ้ยปุ่นไปเจแล้วแวแล้ว <laughs> เจแล้วมีมารยาทคือหยังนี่แล้วหูคือหยังนี่แล้วแวให้เด็กหน่อยโลดตัว <laughs> กาแฟเอ้ยแล่นลัดหน้าลัดหลังอยู่นะโมนั่นน่ะสิซอยดากเอาแหม
ว่าสิเจอบ้านไผ่นะโม
เจองันขากกขาใหญ่นะโมงานเขาเด้เจ๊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 หลบให้เด็กๆนะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึงแม่ไปกระตักกระตากอยู่ <laughs> โอ้ล่ะสิท่านพี่อีหลีโอ้ยบ่ยอมบ่ยอมสิแซงแล้วได้นั่น <laughs> สิแซงพี่แล้วสิถูต้นไม้ได้นั่น นั่นสิถูไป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 ขั้นเนาะคนขั้นเนาะถูบ่ทันอิ่มถูมาจากบ้านบ่ทันอิ่มสิถูไหมสิไปใส่นั่นโอ้เพิ่นสิไปกินหญ้าน้ำพอเสือไปใส่ไปน้ำพี่นะโมติรถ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 ดึงออกใต้ดึงออกเออดึงออกดึงออกใต้ดึงออกดึงออกดึงออกมามารถเพิ่นรถเพิ่นเก่ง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 แม่เพิ่นหูจักเอาลูกอยู่รถหลายเพิ่นยังเต็มรถเพิ่นจอดข้างค่ะเห็นพอสิงไปว่าแม่นมีแนวกินที่เนาะผุนขออย่างเดียวหนุนน้อยๆก็ขอ <laughs> โทรศัพท์มาแม่นแนวกินมาป้าดพ่อใหญ่บ่ฮู้ว่าแม่ตายออกลูก อายุขั้นนะ
ขาด2 เดือนสิเต็ม
ครับขาด2 เดือน
พาออกเดินได้2 วันวันนี้ ออกแมนจ้าออกยางเสาแรงเสาแรง
นี่นะ
ว้ายบ่อยากอายคนตีมาโชว์เลย
ไม่คักแท้เอ็ดคักแท้หรอฮะ
เออโชว์กลางทางเลย
ทีนึง ซื้อไว้จังไดทีนึง ฮะ
ใบข่าวจ้า
ใบเขา
จ้าชื่อน้องใบข่าว
พี่ซื้อยังล่ะ
ปีใหม่จ้า
อ้าว
มันมานำเลยมันเปี้ยสั่ง
น้องสาวปีปี มาแล้วมาแล้ว
ผมเลี้ยงดีครับ
ไปใส่มานี่ไปใส่มานี่ ไปหาเลาะมาแตะใส่
Thank you thank you ครับผม
ไปไปไปน้องรออยู่ โอ้รถหลายค่ะ พี่น้องเอ้ยบ่มีตื่นรถหลายใดกับบ่มีตื่น ไปก่อนจ้า
กินนมฮอดบ่เนาะกินนม
<laughs> สบายแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้กินนมสบายแล้ว ถึงแล้วจ้าถึงแล้ว
ผู้ใดล่ะตัวใหญ่
บ่อยู่
ผู้ใดล่ะขาเหียนเหียนเนี่ยล่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาจากไหนนี่
<laughs> เล่นออกมาจากนี่ไปเลยไล่กาแฟ
ไปบ้านเลยกาแฟ
<laughs> เพิ่นพี่นะโมโค้งแล้ว
ผู้ใดขาเหียนเหีย
โค้งเต้ากลับบ้านเฮา
ไปเลยจับขาเหียนเหียนมึง
กลับบ้านเฮากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ไปเลยไปเลย
ย่างของตะขาแม่อยู่นี่ล่ะ ของซ้ายของขวาของซ้ายของขวาอยู่ ฮะ โอ้ยผู้ใดล่ะว่า พ่อยันติ
ผู้สาว
โอ้เว้าผิดกันแม่ยันติว่าอยากขี่ช้างน้อย
เลย
บ่อยากขี่อันพ่อมันบ่
ตั้ง
เต้ว่าแต่ว่าอยากขี่พ่อมัน
ง่าใหญ่ง่าเงากับขี้เมื่อไรที่จะขี้ทางน้อยบ่
นั่น เจอผู้สาวแซวแน่บ่ได้เลยลอยบักอันกอไผ่เพิ่นอีกแล้ว
กอไผ่ตัวนี้เลี้ยงทุกโตเลย
เอาไว้เจ้าของเพิ่นกินแน่
แม่น เลี้ยงทุกเชือกกอไผ่นี่ จักน้อยใบเขาก็สิได้มากินตัวนี้ล่ะ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
ช้างน้อยนี่ล่ะช้างน้อยของแท้เขาว่า ไปหม่องใดก็มีแต่คนเขาว่าน้อยน้อยเด้
ไม่บัดปลาเขา ตัวใหญ่ปานใดคือว่าปลาจอใหญ่
เออเมืองค่ะแม่กับลูกผสมกันจักหน่อยเลย อันนโมความสมกันเลยนี่แม่ไฟนี่
<laughs>
อันนั้นโม่ไปอันนี้แซ่บเลยติ
อันนโมมาพ่วงแทนเลยนี่
ถึงหนูตัวจะเล็กแต่หนูก็เล็กพริกขี้หนูนะแม่เขียว บอกแม่เขียวเอง
เดี๋ยวสิใหญ่คือทับปีๆพุ่นละ
เฮ้ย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 
ดึงเล่ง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 หึด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ยอมเนาะบ่ยอมเนาะอยากออกก่อนเนาะ
ไล่ไหน น้ำจิ้มเฮียน้ำจิ้มเฮีย
อยากออกก่อนเขาเนาะบ่ยอม
เร็วเร็วเร็ว
พี่ทานี่
ไปเลยไปจับขาเหียนเลย
ดันเข้าไปบ่ได้ก็กลับคืน ดันดึงแม่ไปบ่ได้
ดึงแม่ไปบ่ได้ก็อยู่
เร็ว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 
แต่ว่าถ้าเป็นพี่ปีนะแต่กี้นะน้อยๆซ้ำนี่นะพี่ปีพาไปใส่แม่ไปน้ำมืดบ่มีดึงลูกไว้
อ้ายเตะลูกบอล
ตามใจลูกแห้ง
เตะลูกบอลหน่อยเดียวนะ นะโมบ่เหยียบเด้ออื้อหือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากท่านพี่แล้วเอาอยากบายเขาบ่ อยากบายคางพี่บ่
เริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว
โอ้ยเนาะ <laughs> ไอ้สิรำคาญเอาเหรอ เฮ้ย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 
ตำมือใหญ่ๆก็เดินไปบ่ได้แล้ว
<laughs>
โอ้ยแม่ตายเห็นไปใหญ่
เอายาวเช่นกันเลย
ไปเลยเล่นกันกับพี่เลย
เนี่ย บ่ แซงเสยแล้วพูดอ่ะ
น้ำโมงง
กะยังว่า
น้ำโมว่าหนูหนูหนูตัวนี้แหม่หนูหนูหนู
บ่ยอมบ่ยอม บ่ยอมหนูสิออกก่อนยังว่า
พูด เก่งแท้เก่งแท้
ลูกหมูกับลูกหนูตินี่ฮะ หมูกับหนูตินี่โอ้ย
อีหลาคือเก่งแท้นะโมว่า หลาหน่อยเก่งแท้ว่าซั่น
พูดอะเหยียบขวดเลย <laughs> ขวดยางดีดบ้องเลยวะ เฮ้ย
เมื่อยแล้วขาอ่อนแล้ว ขาอ่อนแล้วอุ้ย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 ขาตะเตะกันแล้ว
มื้อเช้าแห้งย่างไก่ตัวมื้อเช้าไปยืนเล่นน้ำพี่มิ่งบักย่างดน
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วขาหน่อยอ่อนแล้ว
ช้างหน่อย
ไปไปไป ใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้ว พูดอะแซงพี่นะโมแล้วเด้อบัดตันนี่
เราบ่ว่างหรอว่ามื้อนี้
แซงพี่นะโมแล้ว
ต่างไปเดียวเนาะ คุณอ่ะฟ้าแลกกันเลย ทีเลยวะแน่นอนแต่ว่า
<laughs> ได้ออกก่อนแล้วสบายใจเลยบัดนี้
ช่างบ่
บ่ฮู้จังได้พุ่นพี่กาแฟถ่ายอยู่พุ่น พี่กาแฟถ่ายอยู่ปากซอยแล้วว่าซั่น นั่นแหละจะถึงบ้านแล้วจะใกล้ถึงบ้านพี่บัวแล้ว
โม่ยางมาท่านน้องเลย
เร็วๆนะโมยางบ่ทันน้องล่ะ
ขาเหียน ขาเหียน เจ้าแล้ว ท่านทีเลยบ่ท่านน้องเลย
ใส่แพมเพิร์สติ
หัวด่าแล่นเลยว่ะ
หนักแพมเพิร์สเหรอวะ
ขาจ้างอย่างเดียวเลยค่ะนี่เปล่า
หนักแพมเพิร์ส ไปเลยไปบ่ทันน้อง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะแม่แม่ อย่าแลนแม่สิออกก่อนนี่แม่นั่นนั่น นั่นมายอมให้แม่ออกก่อนเลย พุ่น <laughs> หน่อยๆนี่ วัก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 เลย ถึงบ้านพี่บัวแล้วถึงบ้านพี่บัวแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะแม่ๆสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจจ้า ฝากกดติดตามช่องพังปีใหม่พังปีใหม่
ม่อนบอกมาเนี่ย
Channel ด้วยนะคะ
มันมาถือทางเฮานะมันมาถือทางอื่น